จริงๆ อันนี้อาจจะต้องแยกก่อนนะว่าเราอะอยากได้เซรั่มที่ช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น หรือว่าอยากได้เซรั่มเนี่ยที่ช่วยเรื่องรูขุมขนกว้างเนาะ เพราะจริงๆต้องบอกว่า active ingredient ที่ช่วยเรื่องรูขุมขนกว้างส่วนใหญ่อาจจะทำให้ผิวระคายเคืองได้ ถ้าแบบเอาแบบเห็นผลเลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเออเราอยากได้แบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะ แล้วก็อยากได้แบบว่าเออช่วยในเรื่องให้ผิวแข็งแรงก่อน แล้วก็มีแบบว่าแง่ในของการที่ช่วยเรื่องรูขุมขนกว้างได้บ้างเนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ ตัวเนาะที่กุ๊กเลือกมาอ่ะตัวแรกก่อนเลยนะคะ ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลย อันนี้นะคะของ Q-Press อันนี้อาจจะไม่ได้แบบเน้นรูขุมขนกว้างมากนะ แต่ว่าช่วยเรื่องผิวแพ้ง่ายได้ดีนะคะ เขาจะมีส่วนผสมหลักเป็นใบบัวบกเนาะ ก็จะช่วยในเรื่องของการแบบลดการอักเสบ ลดการระคายเคืองนะคะ แล้วก็จริงๆใบบัวบกเนี่ยก็สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ช่วยให้รูขุมขนเนี่ยแลดูกระชับขึ้นได้ถ้าใช้อย่างต่อเนื่อง ต่อไปนะคะก็เน้นในเรื่องของผิวแข็งแรงอีกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิชชี่นะคะ อันนี้ชอบมากเลยเป็นตัว โปรไบโอติก แปดเก้า นะคะ ก็โปรไบโอติกเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าการทำให้แบบผิวของเราสมดุลเนาะ แล้วก็เหมือนเพิ่มจุลินทรีย์ดีให้ผิวนะคะ เพราะว่าเราพบว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ดีเนี่ยที่น้อยกว่าคนที่แบบผิวแข็งแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ต่อเนื่องนะคะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็จริงๆแล้วตัวนี้ก็มีไนอาซินาไมด์ด้วย ซึ่งไนอาซินาไมด์อะค่ะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของกระชับรูขุมขนได้ด้วยเหมือนกัน ต่อไปนะคะนี่ก็จะเป็น It Cosmetics นะคะ จริงๆตัวนี้เป็น Bye Bye Dark Spot นะ คือก็จะเน้นช่วยเรื่องแบบลดรอยดำสิวด้วยอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าตัวนี้ที่กุ๊กชอบคือเขาจะมี สี่เปอร์เซ็นต์ niacinamide ก็คือเหมือนตัวเมื่อกี้เนาะ จริงๆตัวแรก Q-Press ก็มีเหมือนกัน คือ niacinamide ค่ะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการลดการผลิตน้ำมันได้นะคะ ในผิวเนาะ ช่วยกระชับรูขุมขนนะ แล้วก็ถ้าใส่ในเปอร์เซ็นต์ที่พอเหมาะอย่างเช่น สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็จะช่วยลดพวกแบบอักเสบสิวแล้วก็ลดรอยดำได้ด้วย แล้วก็สุดท้ายนะคะ ตัวที่กูคิดว่าค่อนข้างแบบว่าตรงจุดสุดในเรื่องของรูขุมขนเนาะ แต่ก็ไม่ได้ระคายเคืองขนาดนั้นนะ ตัวนี้ก็คือ ด็อกเตอร์ Wu นะคะ จะเป็นสกินแคร์เวชสำอางจากไต้หวันเนาะ ตัวนี้จะเป็น Mandelic Intensive Renewal Serum นะคะ คือ Mandelic อะเป็น เอ เอช เอ รูปแบบหนึ่งที่มีความอ่อนโยนสูง แล้วก็เหมาะกับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่าย คือเหมือนเขาจะให้แง่ในเรื่องของการรักษาสิวด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการแบบผลัดเซลล์ผิวกระชับรูขุมขนด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นผิวแพ้ง่ายจริงๆอาจจะลองใช้แบบเออลงไฮยาก่อนตัวอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็ลองตัวตัวนี้นะคะ อาจจะวีคละครั้งสองครั้งก่อนอะไรเงี้ยเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง แต่กูก็เบื้องต้นน่ะก็คือทำให้ผิวแข็งแรงก่อนดีกว่า แล้วก็เราค่อยไปโฟกัสเรื่องอื่น